ม้าเสกนาง
ม้าเสพนางม้าเสพนาง
เครื่องรางมหาเสน่ห์
เครื่องรางมหาเสน่ห์ทำมาจากอะไรครับอาจารย์
เขาควายฟ้าผ่า
เขาควายฟ้าผ่าของเรานะครับม้าเสพนาง
เขาหนึ่งทำได้3ตัว
เขาหนึ่งทำได้3ตัวนะก็นี่คือ1เขานะครับ
ใช่
สร้างไว้นานหรือยังฮะ
ทำไว้19ชิ้น
19ชิ้นนะครับปีไหนครับ
โอ้จำนานจะไม่ได้ละ
ปีที่แล้วไหม นานไหมฮะ
นานแล้ว
ทำไป19ชิ้นนะฮะ
แต่เพิ่งออกมา
ไป ไหนหมดฮะมีแค่นี้เอง
อยู่ต่างประเทศหมด
ไปต่างประเทศหมดนะครับไปสิงคโปร์มาเลฮ่องกงไต้หวันจีนแผ่นดินใหญ่หมดแล้วนะครับ นี่ก็จะมีรอยจานด้านล่างนะครับนี่นะครูเสือจานไว้นะครับ
ม้าเสพนาง
ม้าเสพนางนะครับนี่ม้าเสพนาง
สายหวานต้องมี
สายหวานสายเสน่ห์นะครับนะไปไหนก็เมตตาผู้ใหญ่รักใคร่เมตตาสงเคราะห์นะครับลูกค้าเมตตาเห็นใจซื้อของเรานะครับม้าเสพนางเขาควายฟ้าผ่านะครับสร้าง19ชิ้นของครูเสือนะครับ
ใช่ เขาควายพระผ่าเป็นของอาจารย์อยู่แล้ว
ของอาถรรพ์นะมีพลังกายสิทธิ์
ยิ่งทำเครื่องรางของขลังยิ่งแบบ
ยิ่งเข้ม
เพิ่มอนุภาพครับอีก
มานี่คือม้าเสพนางนะครับ
อยู่ที่พูดที่เป็นอาจารย์ว่าจะลงแบบไหนยังไง
จะลงแบบไหนนี่อาจารย์ลงเป็นแบบไหนครับ
เกี่ยวค้าขายเสน่ห์หน้าที่การงาน
ค้าขายเสน่ห์ ค้าขายหน้าที่การงานก้าวหน้านะครับ